ภูวนายมาดอรอ หรือผู้ใหญ่หวัง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ใช้เวลาว่างจากงานในหน้าที่ด้วยการทำสวนยางพาราเป็นอาชีพเสริม และหลังจากที่ได้เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาได้แบ่งพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ ทดลองปลูกพืช ขุดบ่อเลี้ยงปลา และเลี้ยงสัตว์ สำหรับสัตว์ที่เลี้ยงก็ประกอบด้วยวัว ปลาดุก เป็ด และไก่ โดยผู้ใหญ่บ้านในวัย 40 เศษๆบอกว่า การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงตามปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นพ่อของแผ่นดินทำให้เขาและครอบครัวใช้ชีวิตอย่างไม่เดือดร้อน โดยขณะนี้วัวที่เลี้ยงไว้มีประมาณ 20 ตัว และเป็ดที่ได้รับการส่งเสริมจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ก็ได้ออกไข่ สามารถที่จะส่งขายตลาดเป็นรายได้เสริม นอกจากนี้เขายังได้เพิ่มมูลค่าและถนอมอาหารด้วยการทำไข่เค็มส่งขายอีกด้วย
ทำไร่ทำนาทำสวนนะครับทำไร่ทำนาทำสวน แล้วก็หลักเศรษฐกิจก็คือคำว่าพอเพียงเนี่ย เป็นสิ่งที่พระองค์ท่าน เน้นหนักก็คือทำอย่างไรให้เรามีอาหารกินที่พอเพียง ทำอย่างไรให้เราอยู่อย่างพอเพียงนะครับผมก็พยายามบอกกับ ชาวบ้านเสมอว่าคำว่าพอเพียงนี่มัน พอเพียงหลายๆเรื่อง
นอกจากจะได้ประโยชน์โดยตรงจากสัตว์ที่เลี้ยงไว้เหล่านี้แล้ว เขายังได้นำมูลสัตว์ใช้ทำเป็นปุ๋ยในสวนยางพาราทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะไม่ต้องซื้อปุ๋ยจากพ่อค้า และผลผลิตจากสวนยางก็เพิ่มมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนอีกด้วย วันนี้ผู้ใหญ่หวังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างสบาย พร้อมกับเปิดพื้นที่เล็กๆของเขาถ่ายทอดความรู้การดำรงชีวิตอย่างพอเพียงแก่ลูกบ้าน เพื่อที่จะทำให้ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งนี้ มีรายได้เสริม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน